อย่างนี้จะแปลว่าอะไร ถ้าติดตามทุกวันเลย
ไม่ เราไม่เข้าใจจริง
<laughs> แสดงว่าไม่ได้ติดตามทุกวันไงนึกออกไหมก็คงจะแค่บาง
เป็นช่วงเป็นช่วง
เป็นช่วงๆห้วงเวลาซึ่งจริงๆแล้วลุงจัดรายการตั้งแต่ถ้าตอนนี้นะปัจจุบันก็คือสี่ทุ่มถึงตีหนึ่งหลักๆเลย
ครับ อาจจะเป็นช่วงๆ
อ่าฮะแล้วก็ จัดทุกวันแล้วก็ไม่ได้แค่แพลตฟอร์มเดียว YouTube TikTok แล้วก็ Facebook นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าลุงอ่ะ standby นะแล้วเป็นเวลาหลักเวลาตาย หนำซ้ำอ่ะโปสเตอร์ที่หน้า TikTok ไอ้ TikTok อ่ะมีเบอร์โทรศัพท์ด้วย มี ไอ จี ด้วยมีอะไรก็ตามให้เช็คข้อมูลเยอะมาก เพราะฉะนั้นเอ่อ ก็ นั่นคือความความอะไรความเป็นธรรมชาติธรรมดาของแต่ละคนที่สนใจไม่เท่ากัน พอเสร็จปุ๊บอีตัวที่มาของมัน ถ้ารู้จักลุงหงอกจริงๆฟังกันมานานยาวๆลุงมักจะมีคำพูดคำหนึ่งที่ทำให้ผู้ฟังเนี่ยสะดุดใจแต่ตัวลุงอ่ะที่ตัวลุงเองอ่ะปกติ เช่น เคยได้ยินคำว่าอะไรบ้างเช่นเช่น ที่คำวาทกรรมลุงเลย
วรรณกรรมลุงเหรอครับ
ครับ
อ่ามีหลายคำนะ
เอาหนึ่งคำอะไรที่เราชอบที่สุด
ชอบที่สุดก็คืออ่าซื่อกินไม่หมดหมดน้ำหมด
โอเคโหตรงกันเลยโอเคคำนี้แหละ
คือ มันรวมมันรวมเอาทุกอย่างไว้ตรงนั้นนะครับ
อืม เนาะ
ครับก็คือศีลข้อเดียวเนี่ย
เนาะ อืม
คือศีลข้อข้อเดียวก็คือตัววาจาจิตเราต้องเห็นให้บริษัทก็หนึ่งเราก็คำพูดแล้วก็คำทำ
ครับ
คือมันรวมเอาศีลทั้งหมดมันคือมันสุดท้ายมันก็อยู่ที่ ที่ข้อเดียวก็คือใช้สติควบคุมแล้วก็นี่ได้
ครับผม
ครับ
พอเสร็จปุ๊บ
ครับ
คุณลุงอ่ะพอมาทำเสียงเนี่ย หลับให้สบาย หลับให้สบายเขาไม่ใช้กัน หลับให้สบายเถอะนะคุณโยมอย่าฝันนะเพราะฝันน่ะมันทำให้หลับไม่ลึกมันจะเหนื่อย คนเขาชอบบอกฝันดีฝันดีฝันดีลุงมาบอกปุ๊บไม่ใช่ต้องไม่ฝัน มันจะมันจะไล่ล้าง clean and clear ได้หมดเลยนั่นคือจากเสียงลุงเสร็จปุ๊บลุงไปเขียนว่า อ่าไม่ใช่ไม่เขียนลุงพูดว่าหลับให้สบาย จนคนกลุ่มหนึ่งที่เขาดูทุกวัน เขาจะชิน พอชินเสร็จปุ๊บ คนคนนั้นเขาก็ไปเห็น กิจกรรมของลุงอะไรบางอย่างนั่นแหละก็คงจะบอกให้คุณลุงหลับให้สบาย ขอบคุณที่ช่วยเหลือผมในวันที่ผมมาลำบาก จะด้วยอะไรก็ไม่รู้แหละว่าเขาลำบากอะไร น่าจะเป็นแผ่นตัวนี้
ที่เป็น <laughs> ที่เป็น แพทเทิร์นของความเข้าใจผิดเลย
ความเข้าใจของของแต่ละคน
คนละคน
ของแต่ละคนดีกว่าต้องบอกอย่างนี้มันมันมันไม่ผิดมันไม่ผิดเขา
ครับ
เพราะว่าแต่ละคนอย่างที่บอกว่ามันมีเงื่อนไขในงานที่จะโฟกัสอะไรไม่เท่ากันและให้ความสำคัญแตกต่างกัน ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยมันเลยถูกผิดมันเลยดำขาวมืดสว่างเพราะมันหลากหลายจริงๆแต่ละคนที่รู้จักลุงหงอกแบบผ่านเดินมาเออเดินผ่านมาตั้งใจดูไม่ตั้งใจดูชอบไม่ชอบเฉยๆเขาก็จะแสดง ภาษาออกมาในรูปแบบที่แตกต่างกัน ทีนี้ไอ้แตกต่างกันเนี่ย ผมก็จะเรียกว่าแผ่นปะแผ่นปะสมมติพี่พนา ดูลุงหงอกผมก็บอกว่า reaction ลุงหงอก action พอเรารับมาเรารู้สึกอย่างไรเราก็เขียนออกมาแบบนั้นก็ action กลับ เมื่อ action กลับมันก็กลายเป็นภาษาที่บอกว่าหลับให้สบายนะครับคุณลุงขอบคุณที่ช่วยผม เสร็จปุ๊บทางฝั่ง action ของลุงหงอกก็ตอบกลับโดยทีมคณะ ก็น่าจะเป็นเสียงเป็นขันเป็นอะไรก็ตามทีที่ที่ส่งไป การคุยกันอยู่สองคนโต้ตอบกัน action reaction ณเวลาหนึ่ง วันหนึ่ง ของคนสองคนที่มีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันแต่มันถูกโยนอยู่ในอัลกอริทึม ในระบบ และเป็นระบบที่เป็นทั้งแนวตั้งแนวราบจุดหมุนแล้วก็หยุดเวลาก็คือ TikTok YouTube มันเลยทำให้ภาพรวมเนี่ยครับ ก็เป็นไปต่างๆนานาด้วย นั่นคือที่มา มันก็เลยแตกเป็นลูกโซ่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 เป็นคลื่น ลูกโซ่ห่วงโซ่เต็มไปหมดเสร็จปุ๊บมันก็เข้าใจได้ว่า ถ้า ถ้าอะไรเนี่ย ในระยะหนึ่งถ้าเราหูตาอย่างเดียว ไม่รอดแน่
ไม่รอดใช่
เพราะในสังคมนี่ไม่ใช่แค่ข่าวลุงหงอก
<chuckles> ใช่เสพมาแต่ละวันนี่เยอะมากครับ
ลุงหงอกถึงแยกเขากับเราอ่ะ
ครับ
เนี่ยคือตรงเนี้ยที่บอกว่าภัยร้ายจากหน้าจอมันจะมาอย่างนี้ <laughs> เพราะอะไรนะสมัยก่อนลุงหงอกเข้าตาออกปาก
ครับ
เข้าหูออกปากเข้าตาเอ่อเข้าอายตนะออกปากทันทีพิมพ์เลย
ใช่ครับ
เรียบร้อยมันก็จะกลายเป็นว่า ความเสี่ยงเกิดขึ้นได้สูงแต่มันจะต่างกับการเดินทางไปค้นหาอะไรบางอย่างที่หูตาไม่เชื่อ
ไม่เชื่อใช่ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเว้ย <laughs>
ไม่เชื่อ คือผมนี่ก็ยังนิ่งอยู่แต่พอดีผมขับรถทั้งวันนะพอดีกลับมาเมื่อวานตอนเย็นแล้วพี่ที่ผมมาอยู่บ้านเขา
เออเออ เออ ครับครับ
ก็มีที่ผมไม่ค่อยใช้
ครับครับ
เขาก็มาก็พอที่คืนคุณลุงเขาบอกว่า
ครับ
รู้ยังลุงหงอกไปแล้วนะ
เออ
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 เฮ้ย
เอ้ย
<chuckles> จริงเหรอ
เอ้ยเออเล่าหน่อยเล่าหน่อยเล่าหน่อย แล้วไงต่อ
ผมก็เอ๊ะในใจก็ลึกๆก็ ไม่ไม่เชื่อแต่ว่าก็ไม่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 ค้านไงครับพี่นะ
อืม
ก็ก็น่าจะเป็นอุบัติเหตุว่าคนสูงอายุก็โอกาสลื่นล้มอะไรเงี้ยเยอะ
อืมอืมอืม
ก็ใจลึกก็ยังค้างอยู่เอ๊ะจะเป็นไปได้เหรอเงี้ย
เออ เออเออเออ
ก็ถ้าเป็นจริงๆก็เอาลองลองลองพรุ่งนี้ผมไปไปหาคุณลุงแล้วกัน
เออ
ไปผมต้องไปไง
ครับ
เพราะมันค้าใจไม่ได้ครับ
ครับ
แล้วสิ่งที่เราเราตามคุณลุงมาแล้วเรารู้จักคุณลุงมันไม่ใช่
อืม
คือไม่ใช่ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอ่ะ
ครับครับครับ
คือถ้าคนเข้าใจคุณลุงจริงๆเขาจะเข้าใจว่า
มันคืออะไร
คืออะไรใช่ครับ
ครับ
ครับแล้วก็จะบอกป๊อแปะอย่างนั้น แต่
อืม
มันเป็นเรื่องที่ในความรู้สึกเราเป็นเรื่องที่ยากมาก
อืม
คุณลุงไม่ใช่ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะ <laughs>
<laughs>
กิ๊กก๊อกก็ได้ครับแต่ว่ากิ๊กก๊อกแต่ว่าไม่ใช่ก๊อกแก๊กนะครับ <laughs> เออ
เออ เออไม่ใช่ก็แก๊กโอเค ก็จุดนี้แหละ คุณลุงถึงบอกว่ามีคนแบ่งกลุ่ม
ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า คนเราก็จะไม่เท่ากันอยู่แล้วครับ แน่นอนเนาะ ก็เลย ต้องบอกว่านั่นคือธรรมชาติของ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 หน้าจอ
ครับ
ผลพวงจากหน้าจอแล้วก็ เป็นโดมิโนเป็นลูกคลื่น หลักเนี้ยเอาหลักของกาลามสูตรเข้ามาใช้ได้เลยว่า
ใช้ได้ใช่ครับ
อย่าเชื่อ ลุงก็บอกว่าอย่าเชื่อเอาหารสองสองสองหารอยู่ตลอดเลยเนาะ
หาสามด้วยซ้ำ
เออ นั่นแหละครับ และอย่างหนึ่งล่าสุดก็คือมี เอ่อเพจ
ครับ
มนุษย์ต่างวัยล่าสุด เข้ามาสัมภาษณ์
ครับ
แล้วก็ ย่อประวัติลุงหมองตั้งแต่ต้นจนมาถึงปัจจุบัน
ได้อ่าน
อ่านั่นแหละครับ แล้วก็อีกอันหนึงก็คือของไทย พี บี เอส ของวันผู้สูงวัย ก็ตรงนั้นแหละน่าจะเป็นคำตอบของของคนที่เขาถาม แน่นอนในคนที่เขาถามกับตอบไปเนี่ย ตอบเพจทั้งหมดคงตอบไม่ได้ ก็ต้องทยอยตอบ เพราะเนื้อหามันเยอะมาก ก็ถ้าอ่าน
ครับ
แล้วก็ตามดูถอยฟีด แล้วก็ข้ามแพลตฟอร์มด้วย เพราะทุกคนมีหน้า คือหลักๆมันจะมี Instagram มี YouTube มี Face
ครับ
คือถ้าถอยฟีดดูในแนวราบเนี่ย จะเจอเลย โอ้ เพิ่งไป อะไรอะปักช่องอะ
ครับ
หนองสาหร่ายอะครับ นั่นก็ไปพายเรือมา ได้ดูดูยังดูยัง
ดูดู
เออ นั่นก็เพิ่งอยู่ไง
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ข่าวตายเนี่ยมันอยู่เมื่อไหร่ข่าวก่อนก่อนหน้านั้นไหม
เออขออันที่จริงผมไม่ได้ตามสองสามวันแล้วก็ตีตามเยอะ
ที่พี่ชายเขาบอกอะ
เมื่อเช้าเมื่อวานเมื่อวานตอนตอนเย็น
เออเมื่อวานตอนเย็น
สามอาทิตย์ตอนเย็น
ขอโทษทีไอ้ห่าเราเพิ่งนั่งดูลุงพายเรืออยู่เลย
เขาบอกว่าลุงคุณลุงล้มเขาบอกล้ม
เออ เลอ
เออล้ม
นี่ไงเห็นไหม
ครับ
แสดงว่า หลักดีนะพี่พนานึกออกปะเขาบอกล้ม
ครับ อ่าล้มแล้วก็
เออ
เออทีมงานจะเข้าไปช่วยนะ
เออ
ไม่ผมจะหาคลิปที่เจอเลยล้มตรงไหน
ไอ้นู่นไง เขาวงพระจันทร์ไง
อ๋อ
ไอ้ที่ขึ้นบนเขาอะได้ดูป่ะที่ลุงหงายฟ้าแล้วก็ถือขันอยู่นั่นน่ะ
ที่ล้มล้มแล้วนั่น อ๋อ อ๋อนั่นนะ
เห็นยัง
อ๋อเห็นแล้วครับนั่นก็นานเลยครับ
เออ ก็นานแล้วสิ
เขาบอกว่าคุณลุงล้มแล้ว
เออ
ทีมงานจะเข้าไปช่วยไม่ช่วย
ใช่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 หลายคนน่ะ มองว่าทีมงานใจร้าย
เออ
ที่ไหนได้ ลุงอยู่อย่างงี้
คุณลุง
อย่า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 ยุ่งอย่ายุ่ง
เรื่องนี้ อ๋อหมายถึงว่าความความเข้าใจก็คือไปเห็นคลิปนั้นเสร็จแล้วไปประจวบกับคนที่แสดงความคิดเห็น ว่า คุณลุง
อืมอืม
อ่าก็เลย
อืม
เอามาจับรวมกันอย่างนี้
เออ แต่นานมากเลยนะน่ะมันข้าม
ใช่ครับคนละเรื่องกัน
มันข้ามดอยถนนเลยนะน่ะ
ใช่
ข้ามเขาพระญาติด้วย
ครับ
ข้ามเป็นเป็นชาติเลยนะ เพราะว่า
จากที่นั่นไปก็ทีหลังมาก็เขาพญาตใช่ไหมแล้วก็ไปดอยอินทนนท์อีก
เออดอยถน นนท์
<laughs> เป็นไปได้ครับ
โอ้ ก็นี่แหละก็อย่างที่บอกไงมันก็ตอบมันก็ตอบตอบได้ตรงเลยว่าช่วงเวลาวันหนึ่งหนึ่ง สนใจอะไรอยู่
ครับ
เสร็จปุ๊บพอจะขมวดโอ้โหจับ รวมแล้วก็กลายเป็นเรื่องอื่นไปเลย
ครับ
นับภาษาอะไรกับในไอ้รูดฟีดไถฟีดมันก็จะมีความหลากหลายหนัก
ครับ
หนักอย่างรุนแรง เพราะฉะนั้นใครที่ เอ่ออยู่ที่เจ้าตัวแหละก็เหมือนพี่พนามานี่แหละว่าเอ่อโทรเช็คเด็กๆก็โทรเช็ควัยรุ่นน่ะ
ผมไม่โทรเช็คไงเพราะว่าอะไร
อืม
ก็มาให้ถึงเพราะว่าอะไร
เออ
คือมันสิ่งที่เราได้จากคุณลุงมันไม่ใช่อย่างนี้ไงครับ
อืมนั่นแหละครับ
มันมันก็เริ่มเกิดความไว้ใจแล้วมันเป็นไปได้
เออก็นั่นแหละความสำคัญมันอยู่ที่ตรงนี้ไงว่าอย่างที่บอกว่าเราวางคุณลุงไว้อยู่ที่ตำแหน่งไหน
ใช่ครับ
สำหรับตัวเรามันมันไม่ใช่การที่ อะไรนะ ข้างถนนน่ะตายข้างถนนหรือว่า สัตว์ตายพืชตาย อันนี้
แล้ว